วิธีวัดค่า PH ค่าคลอรีนในสระว่ายน้ำนะครับทำยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นชุด kit นะครับสำหรับวัดค่า PH และค่าคลอรีนนะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะมีตัวนี้เป็นน้ำยาสำหรับวัดค่า PH นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาสำหรับวัดค่าคลอรีน ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดสำหรับวัดค่านะครับ วิธีก็ง่าย ๆ เลย เดี๋ยวจะเปิดฝาตัวนี้ออก เพื่อที่จะเอาตัวนี้นะครับหลอดเนี่ยจุ่มลงไปในสระว่ายน้ำเพื่อที่จะเอาน้ำในสระขึ้นมานะครับ ก็จุ่มลงไปเลย เราก็เทออกนิดนึงให้มันตรงกับขีดนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีขีดบอกอยู่ตรงนี้ อันนี้เราเอาน้ำจากสระว่ายน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาสำหรับวัดค่า PH เราก็จะหยดลงไปในหลอดนี้ สี่ หยดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำยาวัดค่าคลอรีนนะครับ ก็จะหยดลงไป สี่ หยดเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค หลังจากนั้นก็ปิดฝานะครับ ทีนี้เราก็มาคว่ำตัวหลอดนี้นะครับ สักประมาณ สิบ ครั้งนะครับ อ่าทีนี้ก็ตัววัดค่าก็อ่านค่าออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับค่า PH จากสีอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหก นะครับ ตัวนี้คือค่ามาตรฐานโอเคนะครับ ค่า PH ไม่ควรเกินที่ เจ็ดจุดแปด นะครับกำลังดีนะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดหก เจ็ดจุดแปด นะครับ ตัวนี้ก็คือค่าที่เหมาะสมนะครับ เวลาที่ค่า PH เหมาะสมเนี่ย เวลาเราใช้สารเคมีหรือการดูแลสระต่างๆนะครับเขาก็จะดูแลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ มาต่อที่ฝั่งนี้นะครับ สีเหลืองเป็นค่าคลอรีน ทุกคนไม่ต้องอ่านค่า บี อาร์ นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่านแค่ค่าคลอรีนก็พอนะครับ ตัวนี้ค่าคลอรีนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เป็นค่ากลางที่มาตรฐานค่าที่เหมาะสมนะครับ ทุกคนไม่ควรต่ำกว่า ศูนย์จุดหก นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหก หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า หรือ สาม ได้นะครับ เป็นค่าที่อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ถ้าทุกคนอยากใช้คลอรีนสระว่ายน้ำแบบมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ คือสามารถจัดการเชื้อโรคแบคทีเรียในสระได้นะครับ ค่าคลอรีนฝั่งสีเหลืองนะครับ ควรจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า สามจุดศูนย์ นะครับ ไม่ควรเกิน สามจุดศูนย์ แล้วก็ไม่ควรต่ำกว่า ศูนย์จุดหก นะครับ แล้วถ้าอยากใช้งานน้ำยาปรับใสน้ำยากำจัดตะไคร่น้ำในสระว่ายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ค่า PH นะครับไม่ควรเกิน แปดจุดสอง นะครับ ควรอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดหก เจ็ดจุดแปด นะครับ แค่นี้ก็เป็นวิธีการดูแลสระว่ายน้ำง่ายๆ และวิธีการวัดค่าคลอรีนทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆ ตามคลิปนี้เลยนะครับ